ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม 68 ลาวพัฒนาออก 335 963ครับเลขล่างก็ออก59เนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาการหลุดเลยพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด 1 กับ 2บ่มาจากตัวพี่น้องชุดวิ่น 0 1 2 5 6 7ครับมาหามา6เนาะพี่น้องเนาะ16 26ออก63ครับบ่ว่ากันพี่น้องมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน
โอ้มันคนนี้มันสิตัดอัน
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง3 กับ 4นะครับ ครับชุดเตรียมชุดวินพี่น้อง3 4 5 6 7 8นะครับ ครับชุดวินชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้มี36 36
ตรงมาคิดว่ามันกระบาด
37
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปูก่อน
38
ปูบอลก่อน
46 47
มันแล้วงานแล้วปูบอลต้องหา
48นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขามาเอาละ นี่หาปูค้าเข้าว่านะ ต้องบอกเขาไปซักนี่เขาไปซักมา
ครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ
คนอยู่โคมาก
37 38 47 48นะครับ ครับส่วนตัวกันได้พี่น้องเด้อ กัน 57 58นะครับ
ไปพูดไปเรียนลูก นั่งนั่ง เดี๋ยวมัน
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ครับชุดเต็มชุดวิ่งกับ 3 4 5เนาะพี่น้อง 6 7 8 ครับจับคู่ 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 กัน 5 7 5 8นะพี่น้อง เอามักสอบไปได้กับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม ครับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน
แกออกมันเปียก
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม